เรามาขอศีลทุกวันวันพระทุกวันอาทิตย์ เพื่อจะจำไว้จำไว้มันเป็นข้อสำคัญมาก ฝ่ายพระก็พอถึงวันปาฏิโมกข์เราก็สวดปาฏิโมกข์กันเพื่อจะท่องจำว่าเรามีสิกขาบทยังไงยังไงบ้าง เพื่อให้ความจำอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะส่วนมากเราฟังธรรมะเราฟังวินัยมันก็ผ่านไปผ่านไป ไหลจากหูหนึ่งไปสู่อีกหูหนึ่งแล้วออกไปเลย บางครั้งแทบจะไม่เหลือเลยบางทีถามว่าพระเทศยังไงก็เทศดีเทศเรื่องอะไรก็จำไม่ได้ ก็เลยไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าได้อารมณ์ที่ดีๆสักพักหนึ่งแล้วก็หายไป ถ้าหากว่าเราจดจำไว้ ว่าท่านเทศเรื่องนั้นเทศเรื่องนี้ไม่ข้อนั้นสำคัญมากนะ เพื่อจะเอามาป้องกันตัวเองเราเรียกว่าปุหุสัจจัญจะ เป็นมงคลข้อหนึ่ง สิปัญจเราก็มีวิชา ที่เราศึกษาไว้ วินโยจะสุสกิโตวินัยของเราก็ศีลห้าของเราแล้วก็ปฏิบัติตามให้ครบ นั่นเราจะป้องกันตัวเอง ถ้าเราเชื่อว่าเราที่ท่านเทศนั้นเราก็ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เปิด เปิดที่เขาอัดเทปไว้อัดเสียงไว้ แต่ว่ามันคับขันจริงๆบางทีอาจจะไม่มีเครื่องเสียงก็ได้ ก็จะเราจะมีอะไรป้องกันตัวเองเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เพราะกิเลสของเรา บางครั้งมันถึงถึงขนาดที่ว่ามันจะบอกว่าฆ่าเขาก็ยังดีเหมือนกัน เคยเห็น ขโมยเขาเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรโกหกเขาเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรก็ว่าไป แต่ถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเรามีหลักอยู่ในใจ เราจะไม่ทำเป็นอันขาดใครจะมากระเซบกระซาบยังไงกิเลสมันจะกระเซบกระซาบยังไงเราก็ไม่ฟัง เราฟังธรรมะดีกว่า นั่นป้องกันตัวเอง เป็นเป็นที่พึ่งของตัวเองได้นี่เป็นตัวมงคลจริงๆที่พระให้พรนั้น มันก็ให้อารมณ์ดีท่านหวังดีต่อเราแต่ถ้าหากว่าเราหวังหวังดีต่อตัวเอง เราต้องเก็บธรรมะมา มาเอามาคิด เอามาจดจำไว้แล้วก็เอามาใช้ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เรารู้อยู่การศึกษาอย่างเดียวมันไม่พอเราต้องปฏิบัติตามด้วยแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่มีการศึกษามันก็ไปไม่รอดเหมือนกัน มีการศึกษาด้วยปฏิบัติด้วย จะได้มีผลออกมาด้วยนั่นเราเรียกว่าเรียนธรรมะครบ ได้ประโยชน์ให้ครบป้องกันตัวเองให้รอบคอบ